สวัสดีครับ กลับมาพบกับการรายงานพยากรณ์อากาศ บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ประจำวันเสาร์ที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในช่วงบ่าย กับผมพัชพล คัมภีระนะครับ โดยคาดหมายลักษณะอากาศในวันนี้นะครับ คาดว่าจะมีอากาศเย็น เป็นลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็วลม สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ ยี่สิบหกถึงยี่สิบเก้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ สิบเจ็ดถึงสิบเก้า องศาเซลเซียสครับ ในส่วนของการคาดหมายลักษณะอากาศ เจ็ด วันข้างหน้านะครับ ในช่วงแรกครับ วันที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า พฤศจิกายนครับ คาดว่าจะมีอากาศเย็นถึงหนาวกับมีหมอกบางในตอนเช้า โดยที่อุณหภูมิจะสูงขึ้น สองถึงสี่ องศาเซลเซียสครับ ลมเป็นลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็วลม สิบถึงยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ ยี่สิบหกถึงสามสิบสอง องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ สิบห้าถึงยี่สิบสาม องศาเซลเซียสครับ โดยที่บริเวณยอดภูอากาศเย็นถึงหนาว อุณหภูมิต่ำสุดที่ เก้าถึงสิบแปด องศาเซลเซียสครับ ในส่วนของวันที่ ยี่สิบหกถึงยี่สิบแปด พฤศจิกายนนะครับ คาดว่าจะมีอากาศเย็นถึงหนาว โดยที่อุณหภูมิจะลดลง สองถึงสี่ องศาเซลเซียส ลมเป็นลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็วลม สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ สิบสองถึงสิบเก้า องศาเซลเซียสครับ โดยที่บริเวณยอดภูมีอากาศหนาวถึงหนาวจัด อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ เจ็ดถึงสิบห้า องศาเซลเซียสครับ ช่วงนี้ยังมีอากาศเย็นถึงหนาวนะครับ ขอให้พี่น้องประชาชนดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะครับ สวัสดีครับ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน